มาเนาะ มา ต่อ มาฮอดสวนบักพริกแหละบาดนี้สิปลูกบักพริกให้เบิ่ง ขุมบักพริกก็ขุดไว้ประมาณ1เดือนที่แล้ว ฝนตกริน3อาทิตย์ บ่เห็นฮอดฮอยได้ขุดใหม่หมดเลยนี่ซุมเจ้าเอ้ย เด้แนวสิปลูกกะสิมาให้เบิ่ง อันนี้กะให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ อันนี้กะอีหยัง หมากสะไลบ้านเฮาก็ได้ ถ้าเป็นคนไทยเขาก็เอิ้นว่ามะระขี้นกเนาะ เอาแบบสองภาษา แต่ภาษาฝรั่งบ่ฮู้จักเด้อซุมเจ้าบ่ต้องถาม นี่เด้หมากพริกที่สิเอามาปลูกมื้อนี้กะ คุณตาคุณยายชาวอิตาลีแบ่งให้ ตื่นเต้นขนาด จักสิได้จักหมาก หรือว่าจักว่าหมากหอยเดือสิกินหมดซะก็บ่จัก หมากหอยเดือหลายขนาดอยู่แถวนี้ จักแม่นจักต้นแหละ กะเตรียมขุมไว้ประมาณ7ขุม เดี๋ยวคันบ่นั่นก็เดี๋ยวได้ขุดเพิ่ม เนาะ มาลงมือกัน ลงมือกัน ลงมือกัน เฮ็ดผู้เดียวอ่อมๆ บ่มีหมู่ กันนี่แหละหาหมู่ปากหมู่เว้าทางนี้แหละยังวะ อันผู้มีประสบการณ์ตรงเนาะ บ่ว่าไผก็ตาม ไผที่มีว่าปุ๋ยหยังอีหยังเฮ็ดและใส่ดีมันสิงามมันสิเป็นหมากดกก็บอกกันแหน่เด้อ เห็นว่าก็ได้ ดินน่ะก็เป็นทรงดินเขาเจ้าก็ทรงสิงามอยู่ได้ก็ดำอุ่มคุมอยู่หักจักปลูกและจักสิเป็นแนวใดยังว่าบ่ได้มั่นใจเจ้าของปานใดนี่น่ะ อยากคันเว้าได้ก็อยากได้เสียมซื่อบ้านเฮาพู้นแหล้วเนาะ อันนี้น่ะได้อันบ่มีเสียมซื่อก็เลยเอาอันนี้เขาเอิ้นอีหยัง อันแนวที่คนเขาเจ้าสาบปูนสาบอันน่ะหั้นนะ เอามาเฮ็ดเป็นแนวขุด คันเว้าพื้นเสียมซื่อบ้านเขาเจ้าก็นี่แหละ นี่คือเสียมซื่อบ้านเขาเจ้า อันนี้ถือว่าน้อยสุดแล้วนี่ คักขนาดยังว่าซุมเจ้าเอ้ย คักขนาดหากะขุดคักอยู่ได้แหละ ก็บ่คือเสียมซื่อไปหาเลาะขุดจิหล่อบ้านเฮาแล้วแหละก็ได้ มาลงมือปลูกหมากพริกกัน โอ้ย หากก็ยังบ่มีซ้ำ มาสิให้เบิ่งใกล้ๆ หากก็ยังบ่มีซ้ำ มันสิขึ้นให้อยู่บ่นี่หือ ทรงสิบ่รอดแท้ ลองเบิ่งเนาะ เผื่อมันรอด เว้าบ่ได้เด้เฮ้ย แดดมื้อนี้แดดกำลังออก อากาศกำลังเริ่มดี ย่านดำ ย่านดำ ใส่หมวกซะก่อน <laughs> เว้าคือได้ไปแล้ว แล้วพักไปหาอาบแดดคือชาวฝรั่งนี่ยังวะ เอ้ย เว้าคือซื่อๆดอกอันว่าย่านดำนั่น เฮ็ดคือเอา จักบีบแหนนบ่แหนนส่ำใดแหละก็ได้เหงามันน่ะ ลืมแหละ วิธีการปลูกหมากพริกก็ได้ แบบชาวสวนน่ะ เดี๋ยวแล้วนี่ว่าสิไปหาหน่อไม้ได้ซุมเจ้าเอ้ย เดี๋ยวมาถาเบิ่งเด้อคลิปหน้า Mia ฝรั่งสิไปหาหน่อไม้ว่าป่าหน่อไม้เมืองฝรั่งมันสิเป็นแนวใด แล้วสิมาบอกรายละเอียดในคลิปหน้า คืออยากกินนั่นต้มหน่อไม้จ้ำแจ่ว แกงก็บ่คิดอยากดอก เพราะมันบ่มีจิหล่อบ่มีเห็ดปวกบ่มีผักขะแยงใส่ก็เลยบ่คิดอยากแกงปานใด อดเอา เผื่อโควิดเซา เผื่อมีเงินค่ารถเมือบ้านอีกจัก 2-3 ปีจักว่าได้เมือก็บ่จัก อันนี้ยังบ่มั่นใจได้นี่ 2-3 ปีนี่เผลอๆเหิงกว่าหั้น ยังบ่ได้มั่นใจหยังเลย โควิดก็เพราะโควิด เงินในถุงก็บ่ค่อยมีช่วงนี้ อันเงินในถุงบ่ค่อยมีนี่บ่แม่นญ้อนโควิดเดะ ธรรมชาติคือชีวิตประจำวันเลยนี่นะเงินในถุงบ่มีบ่แม่นญ้อนโควิด มันบ่มีอยู่แล้ว คันว่าบ่มีเลยก็คือสิบ่แม่นเนาะ คือสิตั๋วกันโพดมีอยู่ แต่มันยังบ่ถึงขนาดว่าพอค่ารถเมือบ้านเฮา เพราะมันใช้จ่ายหลาย มันหมดหลายแสน แสนบาทนั่นแหละ ก็มันนี่ เพราะว่าเฮาครอบครัวค่อนข้างใหญ่เนาะ คันได้เมือ เมือทีก็ต้องเมือทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก ก็สี่คนแหละก็หมดหลาย คันค่าว่าดำละคนสองคนก็ไคแหน่ อันนี้ผัดสี่คน เด็กน้อยก็ราคาเดียวกับผู้ใหญ่บ่แม่นหยังดอก คันว่าต่ำกว่า3ขวบบ่ จื้อบ่ได้เลย3ขวบหรือ4ขวบนี่แหละ อาจสิจ่ายครึ่งราคา แต่คุมื้อนี้บ่ได้แล้ว ลูกชายหลาก็8ขวบแล้ว ราคาเต็มหมด ราคาเดียวกันหมดทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก จังหวะเมือบ้านที่ก็หมดเงินหลาย เมือบ้านแต่ละเที่ยวก็บ่พอได้หยังดอก พอได้แต่ค่ารถไปกลับ คันสิเมือบ้านก็บ่ตื่นเต้นปานใดซุมเจ้าเอ้ย เมือยามใดก็บ่ถูกยามจิหล่อจักเทื่อของมักนะ อยากกินขั่วจิหล่อ อยากกินแกงหน่อไม้ใส่จิหล่อ เมือยามใดก็บ่ถืกจักเทื่อหยังวะ มันบ่ ก็มันสิบ่ตรงบ่ถืกนี่มันบ่แม่นช่วงปิดเทอมอยู่พี้เนาะ คันเฮาสิเมือบ้านก็คันบ่แม่นช่วงโฮงเฮียนเขาปิดก็ไปยาก ครูเขาก็บ่อยากอนุญาตปานใด คันล้ำอาทิตย์สองอาทิตย์นี่เขาก็ให้อยู่ แต่คันเกินอาทิตย์ไปเขาก็บ่อยากให้ปานใด เพราะว่าเด็กน้อยขาดเฮียนหลายเขาก็บ่อยากโอเค บ่แม่นหยังดอก ย้านเขาก็ย้านเด็กน้อยบ่ทันหมู่เขาเจ้าก็ได้ หากกะคันยังอยู่ส่ำ ป.1 ป.2 ป.3 นี่ก็สิยังได้อยู่ก็บ่จัก ส่ำไปเป็นเดือนสองเดือนเนาะ ถ้าขหัด คือเอื้อยดาวดีคุมื้อนี้บ่ได้แล้ว ขอเพิ่นขึ้นห้องใหญ่แล้วคุมื้อนี้ คันเว้าบ้านเฮาก็พู้นแหละ มัธยมเนาะ มัธยมหนึ่ง ฮอดบ่ฮึ อีร้อยอายุ 11 ปีนี่มันแม่นบ่ บางเทื่อก็อาจสิเว้ามั่วๆก็ได้เดะ บ้านเฮากับบ้านเขามันเอิ้นบ่คือกันก็มันนี่ นั่นแหละเนาะ นั่นแหละวิธีการปลูกหมากพริกก็คันไผรู้ไผอันนั้นก็บอกกันแหน่เด้อ เฮ็ดแนวใดมันจั่งสิใหญ่ไวๆ หมากมันจั่งสิดกๆก็แนะนำกันเข้ามาแหน่ จักว่า เอามาปลูกตอนบ่าย 3 โมงตอนแดดแฮงที่สุด จักว่าสิตายกระด้างแดดซะก็บ่จักซุมเจ้าเอ้ย เหลืออยู่สองต้นน้อยๆ ตกลงขุดคุ้มไว้บ่พอขาดอีกคุ้มหนึ่ง เดี๋ยวขุดใหม่ กะยามัน จักสิใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยังมันจั่งสิใหญ่ไวๆหมากดกๆ ไคแต่ฝนตกริน มันก็เลยอ่อน ดินก็เลยอ่อนไคแหน่อยู่ อุตส่าห์ขุดคุ้มไว้จนว่าเต็มหมดเดินนี่นะ ขุดจนมือโพงพู้นแหละ บัดมามื้อนี้ผัดว่าฝนตกรินน้ำไหลถมหมดบ่จนบ่อยากเหลือพู้นแหละไคแต่ว่าดินมันอ่อน คันซั้นก็คือสิออกแฮงหลายเติบอยู่ดอก คนผัดคนตุ้ยเนาะมานั่งขุดแนวนี้มาลดเสาเอานี่ซุมเจ้าเอ้ย เป็นตาหงึดความตุ้ยเจ้าของจังหวะ โอ้ย อันนี้นะบ่มีฮอดฮากค่ะก็สิลองปลูกเบิ่ง คันมันรอด ก็ว่ารอด คันมันบ่รอดก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยว เรียบร้อย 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 หมากพริกเรียบร้อย เจ็ดต้นชุมเจ้า ตากับยายปันให้มื้อเช้านี้ได้เจ็ดต้น ก็ยังไคกว่าบ่ได้อยู่ได้เลยก็ได้ มาต่อกัน มาต่อกันที่หมากมะระขี้นกเนาะ เขาเจ้าว่ามันเป็นยาดี ผู้เขาฮู้ ผู้เขามีความฮู้เนาะ เขาเจ้าว่ามันเป็นยาดี ยาระบาย ยาถ่ายท้องอ่อนๆ ก็เลยมาปลูกพอได้ไว้ พอได้กิน พอได้เป็นผักเป็นหญ้าบ้านเฮา เบิ่งดู เฮ็ดค้างไว้แล้วเรียบร้อย เฮ็ดค้างไว้แล้วเรียบร้อย แต่ยังบ่ทันได้ปลูกหยังใส่ หั้งก็สิเอามาลง รออากาศ ถ้าให้อากาศมันร้อน บ่แม่นหยังดอก ย้านปลูกไปแล้วตายหมด เสียดาย ก็ลำบากแหน่ได้บาดนี้เนาะ เพื่อสิมาขุดได้ คาค้างมัน ดีใจขนาดมีโอกาสได้เฮ็ดสวนปีนี้ โอ้ย ซุมเจ้าเอ้ย ยังว่า ซื้อหมากพริกกะแพงได้อยู่พี้ หมากพริกผักพายกะแพง ซื้อเขากินกะโลหนึ่งกะหลายเติบได้เฮ้ย คันเว้าว่าอันน่ะ ป๊าด ฮาก เป็นตาสะออนฮากมันแท้บาดนี้ คันว่าผักมาแต่บ้านเฮาบ่ หรืออิหยังที่มาแต่บ้านเฮาค่อนข้างแพง บ่แม่นย้อนหยังดอก เฮามันอยู่บ้านนอก คันอยู่ในเมืองคือเขาเจ้าที่ว่าอยู่ปารีส อยู่นู่นนี่นั่นกะบ่อึดดอก แต่กะบ่แพงปานใด เพราะว่าคนเอเชียมันหลายเนาะ คันอยู่นำหมู่บ้านของเฮาน้อยๆ แนวนี้คนเอเชียก็บ่ค่อยหลาย ของก็แพง ก็เฮ็ดแนวใดลางเทื่อก็คิดอยากแฮงๆ แพงก็ซื้อ เฮ็ดได้ซะ นอกจากว่าคือหมากหุ่งนี่เหิงๆ ตำหมากหุ่งนี่ได้กินเทื่อหนึ่ง คันอยากกินตำข้าวปุ้นบ่ ตำซั่ว ตำมั่วบ้านเฮานะ เอามาม่ามาตำแทนก็แก้ขัดได้อยู่ได้ เห็นว่ากัน กินตำมาม่าแทนตำข้าวปุ้น ก็มีอยู่ข้าวปุ้นแห้ง มันหักเหลวๆ มันก็บ่แซ่บเนาะ มันก็แบบต้มหลายผัดเละ คันต้มบ่อันนั้นปานใดผัดแข็ง เพราะว่า หักกันอันนั้นก็กินแก้ขัดได้อยู่ดอก หากคันให้แซ่บคือข้าวปุ้นสดๆ บ้านเฮาก็บ่แซ่บได้เฮ้ย <sighs> เนาะ กินผักกินหญ้า เดี๋ยวแล้วนี่แหละสิไปหาหน่อไม้ต่อว่ะ จักว่าพอได้ใส่แจ่ว เบิ่งดูสิรอดให้อยู่บ่นี่ นะ มันสิรอดอยู่บ่ มันสิรอดอยู่บ่ บ่ว่าติ สิ น้ำก็หมดแหละ ขี้คร้านไปเป่งน้ำ มันมีแค่ห้าหกกกหนึ่ง บ่ถึงขนาดไปเป่งก็ได้ น้ำก็พู้นแหละ ไปเป่งเอาเฮือนยายพู้นแหละ เบิ่งดู มันคือเหี่ยวแท้ต้นนี่ สิรอดให้ข้อยอยู่บ่นี่หือ คือมาเหี่ยวมาเซาแท้ คือว่าแหล้วเนาะ มาปลูกตากแดดไผมีเนาะ <laughs> ปลูกไปตามเวลาที่มี บ่แม่นหยังดอกอยู่พี้นะ อีกอย่างมันก็บ่แม่นสวนเฮือนเฮา มันมาสวนเฮือนบ้านยายก่อมันนี่ เฮาก็มาตอนที่มันยามกลางเว็น เพราะว่าหลังทุ่มหนึ่งหรือหลัง 7 โมงแลงเขาบ่ให้ออกจากบ้าน มันเป็นช่วงกักโตก็แม่น หั้นแหละ บาดนี้ก็สิมีหยัง ปลูกแล้วเรียบร้อย หด ที่เหลือก็ไปหาเอายาเบื่อหมากฮอยเดื่อมาหว่านเนาะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละ ปลูกไปได้ส่ำนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สิไปหาหน่อไม้ มาเด้อ มาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งเด้อ ว่าหน่อไม้เมืองฝรั่ง ป่าหน่อไม้มันสิเป็นแนวใด นี่แหละเนาะ สิมาอัปเดตรอบหน้า บ๊ายบาย